กราบเรียนพระอาจารย์ ผู้ที่ทำสื่อธรรมะเผยแผ่ธรรมะ โดยสื่อธรรมนั้นถูกต้อง ตามคำสอนของครูบาอาจารย์ และเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังที่จัดทำสื่อธรรมะนั้น จะได้รับอานิสงส์อย่างไรบ้างครับ ที่ว่าถูกต้องเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ถูกต้องแค่คำสอนของครูบาอาจารย์เท่านั้นนะ ต้องถูกต้องตามคำสอนของครูบาอาจารย์ และ พระพุทธเจ้าด้วย <laughs> ก็คือครูบาอาจารย์สอนนั้นให้ตรงกับพระพุทธเจ้าด้วย เอาแค่ครูบาอาจารย์อย่างเดียวเนี่ยไม่รัดกุม ไม่รัดกุมพอ คือ คำสอนของครูบาอาจารย์ที่เราจะไปเผยแผ่ต่อเนี่ย ต้องไม่ขัดแย้งกับพระพุทธเจ้านะ แสดงว่า ถ้าคำสอนไหนขัดหรือแย้ง กับพระพุทธเจ้า ก็ไม่เอา <laughs> เราจะรู้ได้ยังไงว่าขัดหรือแย้งกับพระพุทธเจ้าก็ต้องไปตรวจสอบในพระไตรปิฎก ถ้าอันไหนขัดหรือแย้ง กับ ข้อความที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ก็ต้องไม่เอา <laughs> หรือก็ต้องทำไว้ในใจว่าอันนี้ ครูบาอาจารย์ท่านพูดขัดหรือแย้งอาจจะไปถามท่านหน่อยนะ ถ้าท่านยอมรับว่าท่านเข้าใจผิดพูดผิดหรืออะไรเนี่ยก็ ให้ท่านพูดใหม่ <laughs> พูดใหม่บันทึกใหม่แล้วก็เผยแพร่ประมาณนี้นะ ถ้าท่านยอมรับก็เป็นเรื่องดีของท่านนะ อันนั้นพูดผิดไป เข้าหรือว่าตอนนั้น จับประเด็นคำถามของโยมผิดไปประมาณนี้ก็ได้นะ แล้วค่อยเผยแพร่อันนี้การเผยแพร่เนี่ย มันก็จะมีอานิสงส์ จะจัดว่าเป็นอานิสงส์ ก็น่าจะมีหลายอย่างอยู่นะฮะ เช่นว่าเราได้เอา ของจริง คือธรรมะที่จะทำให้คนมีสัมมาทิฏฐิ เอาไปเผยแพร่เป็นธรรมะของผู้มีสัมมาทิฏฐิเอาไปเผยแพร่ให้คนได้มีสัมมาทิฏฐิ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความเห็นตรง เห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ก็คือเราต้องมีความเห็นถูกอยู่แล้วใช่ไหม เราได้ฟัง คำสอนของครูบาอาจารย์ที่สื่อตรงถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ เราเองฟังแล้วก็ตรวจสอบด้วย เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วย ที่เราตรวจสอบเนี่ยไม่ใช่ว่าจะลบหลู่หรือ อะไร จะไม่เชื่อ หรือว่าจะดูหมิ่นคำสอนของครูบาอาจารย์ แต่ทำไปเพื่อ ให้เราเนี่ยได้ศึกษาได้สืบค้นในพระไตรปิฎกด้วย ทำให้เราได้มีความเข้าใจ กระจ่างชัดขึ้น คำสอนของครูบาอาจารย์มีคำศัพท์บางคำ ที่เรา ยังไม่กระจ่างแจ้งก็ไปสืบค้นใน พระไตรปิฎกเนี่ย พบว่า มันมีปรากฏอยู่และคำสอนของครูบาอาจารย์ที่อธิบายนั้น ก็เป็นการเอาคำในพระไตรปิฎกมาอธิบายและไม่ขัดแย้ง และทำให้ มีความเข้าใจ ในคำสอนในพระไตรปิฎกเนี่ยชัดเจนขึ้น บางทีคำในพระไตรปิฎกอาจจะ เข้าใจยากแต่พอได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์อธิบายมา เข้าใจง่ายขึ้นอย่างเงี้ยนะ อย่างนี้เราก็ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ รู้สึกว่าน่าเอาคำอธิบายของครูบาอาจารย์เนี่ย ไปเผยแผ่ต่อ อย่างนี้นะ ก็อย่างนี้ก็เรียกว่าเราเองได้รับความประทับใจในคำสอนของครูบาอาจารย์ซึ่งไม่ขัดแย้งกับ พระพุทธเจ้า มีความมั่นใจในการนำเอาไปเผยแผ่ อย่างนี้ก็ จะมีอานิสงส์มาก เราเองก็เห็นจริงแล้วนะ อาจจะเห็นจริงจากการที่ ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยเหตุ คิดเหตุผลไตร่ตรองด้วยเหตุผล ยังไม่เห็นจริงในระดับเป็นพระโสดาบันก็ตามไม่เป็นไรแต่รู้สึกว่า ฟังแล้วเข้าใจ เห็นจริงตามที่ท่าน อธิบายมา ก็ทำให้ เราอยู่ในร่องในรอยอยู่ในเรียกว่าตามทำนองคลองธรรม ก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิแล้วก็ ต่อไปก็จะ เข้าใจธรรมะ รู้ธรรมะ เป็นสัมมาทิฏฐิในระดับพระโสดาบันต่อไปนะ ก็ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแม้จะยังไม่บรรลุมรรคผลในชาตินี้นะ ก็จะ คลุกคลีอยู่กับธรรมะอย่างเงี้ยการที่มีชีวิตแบบนี้ก็จะคลุกคลีอยู่กับธรรมะเพราะมันจะฟังและตรวจสอบฟังและตรวจสอบ ฟังด้วยอ่านด้วยประมาณนี้ฟังด้วยอ่านด้วย ก็คลุกคลีอยู่กับธรรมะเวลา ในการตรวจสอบก็ไม่ใช่ว่า จะ เปิดแล้วเจอเลย <laughs> ก็ อ่านทำความเข้าใจแล้วก็ ข้อความที่อ่านกับ สิ่งที่ครูบาอาจารย์อธิบายไม่ขัดแย้งกันแถมเป็นการเสริมกันทำความเข้าใจ ตรงนี้ก็ใช้เวลาใช่ไหมเรียกว่าจิตเราก็คลุกคลีอยู่กับธรรมะ อย่างเนี้ย ถ้าไม่บรรลุมรรคผลในชาตินี้ ด้วยความที่คลุกคลีแบบนี้ก็ เกิดใหม่ก็ยังไปเกิดในถิ่นที่พุทธศาสนาเจริญอยู่เพราะใจมันผูกพัน